เฉลยข้อสอบ Pat1 ปี 55 ข้อ 20 คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนจำนวน 30 คน มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 25 คะแนน และ 5 คะแนนตามลำดับ ถ้านำคะแนนของนายสายชนและนางสาวฟ้า ซึ่งสอบได้ 20 คะแนนและ 30 คะแนนตามลำดับมารวมด้วย แล้วส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ วิธีทำ ตอนแรกหาซิกมา x จากสูตร x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n x bar ตอนแรกเท่ากับ 25 เท่ากับซิกมา x ส่วนด้วย 30 ซิกมา x จะเท่ากับ 750 แล้วหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตอนแรกจากสูตร s เท่ากับ square root ซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n เท่ากับ 5 กำลังสองเท่ากับ square root ซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย 30 ยกกำลังสองจะได้เท่ากับ 25 เท่ากับซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย 30 ซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองจะเท่ากับ 750 จากนั้นหา x bar ตอนหลังจากสูตร x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n จะได้เท่ากับ 750 บวกด้วย 20 บวกด้วย 30 ส่วนด้วย 32 จะได้เท่ากับ 25 แล้วหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตอนหลังจากสูตร s เท่ากับ square root ซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n จะได้เท่ากับ square root 750 บวกด้วย 20 ลบ 25 ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย 30 ลบ 25 ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย 32 จะได้ square root 800 ส่วนด้วย 32 จะได้เท่ากับ root 25 ก็คือ 5 นั่นเองค่ะ ข้อนี้จึงตอบข้อ 2 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ Pat1 ปี 56 ข้อ 23 ครอบครัวหนึ่งมีสมาชิก 6 คน มีอายุเฉลี่ย 34 ปี ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของอายุเท่ากับ 8 ปี อีก 6 ปีต่อมามีญาติ 2 คนมาขออยู่อาศัยด้วย โดยที่ญาติทั้งสองคนนี้มีอายุเท่ากัน เท่ากับอายุเฉลี่ยของทั้ง 6 คนนี้ ในครอบครัวนี้พอดี สัมประสิทธิ์การแปรผันของอายุของครอบครัวทั้ง 8 คนนี้จะเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ วิธีทำ 6 ปีต่อมาจะได้ x bar เท่ากับ 34 บวกด้วย 6 เท่ากับ 40 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 8 และ n คือ 6 คนค่ะ หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจาก s กำลังสองเท่ากับ square root ซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย n ทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้เท่ากับ 8 กำลังสองเท่ากับซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน 6 จะได้เท่ากับ 64 เท่ากับซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน 6 ซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองจะได้เท่ากับ 384 ค่ะ จากนั้น
ข้อมูลที่มีญาติเพิ่มขึ้นมาสองคน
x bar จะเท่ากับ 40 n จะเท่ากับ 8 คน และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเราจะมาหาจากสูตร s เท่ากับซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n จะได้เท่ากับ square root 384 บวกด้วย2คูณ40ลบ40 ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย 8 จะได้เท่ากับ square root 384 บวกด้วย2คูณ0ส่วนด้วย 8 จะได้เท่ากับ square root 48 ก็คือ4 root 3 จากนั้นหาค่าสัมประสิทธิ์การแปรผันจากสูตร s ส่วนด้วย x bar จะได้เท่ากับ4 root 3ส่วนด้วย 40 ก็คือ square root 3ส่วน 10 ตอบข้อ 1 ค่ะ